ข้างบนเต็มเลย
Heaven Heaven
เออ
มาเดี๋ยวบอก
เต็มไปแล้ว
เพื่อนเราหายไปไหนหมดนะ
เอบูมา
เออยังไม่ได้เปิดไมค์เลยนะ
อ๋อเหรอ
Last player standing.
30ครับ เอลโบ
One enemy remaining.
<laughs>
<laughs> ให้จองสโมกก่อนชนะ
ใช่ อยู่
เขาไม่ได้เปิดใหม่โถเอ้ยก็คุยอยู่คนเดียว
<laughs>
back site back site สวยครับเออ
ก็อยู่นี่เลย
แล้วดิ สวยจ้า
เอ้าตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว เทรดปีน wall ขึ้นไปเอา
แต่มาก็หายไปเลย
เนี่ย นี่พี่กะเอาจริงเลยเหรอเอาโยรุมาเฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบน
โอ้โห130นึกว่าตาย
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
อุ้ย วัน เมนเมน
One enemy remaining. Last player standing.
โอ้ย ตลกละ เป๊ะ เป๊ะ เป๊ะเป๊ะ อ้าว
เอาไปไหนวะ
ช่วยด้วย
ว้ากลัว
One enemy remaining.
เฮเวน เฮ้ย คมเหมือนกันนะเนี่ยเรา พี่เวียพี่เวียปิดไหมค์ทำไม
กูก็ว่าทำไมกูโวยวายแล้ว ไม่มีใครตอบกูเลย
<laughs> แล้วว่าเชี่ยเล่นโยรู้แล้วยังจะเก๊กอีก
เวน ไอ้เหี้ยอะไรกูหยิบผิดมาผิดตัวไอ้เหี้ยกูคิดว่าอเลด เหี้ยเอ้ยสมองเบลอร์กู
แฟนทอม แรกกับผมนะครับ
ไม่แลก จะเล่นแฟนทอม <laughs> ดรอปมาดีกว่า มันอดสูเกินไปอ่ะ
ของผมแชมเปี้ยนนะ
มันเอาแชมเปี้ยน การแข่งขันณวัดท่าไม้
ออกเป็นเวลใส่
โอ้
โง่
18
ย
แล้วก็โลหะเดี๋ยว
โอ้โห โอ้ยไม่ต้องก็ได้มั้ง
มันจะเดินเอ้ย
มันยังไม่มีอะไรอ่ะ
พี่หนูบายขวา
ตอนนี้ตัวยังไม่มีอะไรนอกจาก
บายขวา
ของยังไม่มีด้วยกูเลยว่าจะหาของมาให้ อย่างน้อยตัว headliner แบบเก่งบ้าง
อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
โอ้
แทงเหรอ
โอดิน ข้างบน
วับหนีได้เบส
Last player standing.
เฮีย งงดิ <laughs> กูก็งง
โดนเฟกไปหนึ่งที
อ๋อ ติดอ่ะพี่
ไซเฟอร์มันไม่ค่อยแอบอะมันออกมาวัดบ่อยถ้าตัดได้ก็เข้ามันตัดไม่ได้ก็ไม่เข้า กูนั่งดู line up ใน TikTok อุ้ย
โอ้ย ช็อก
What the fuck ต้องเข้าเลยไอ้นั่นตายแล้วไม่ใช่เหรออ๋อไม่ตายเว้ย
ยังยังยัง เดี๋ยว
ตายแล้ว
อ๋อตายแล้วแล้ว
ตายแล้ววันนี้ตายจริง มักแซ่คือตรงไอ้
ตัดเลยบีเนี่ย
โอ้โหเหี้ยเอ้ยกูหันไปยิง แมงกะพรุน
โอ้ย
แมงกะพรุน
อะไรอ่ะ
ขยุ่มหลังคา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้ย
เออแว็กวัน แว็กวัน
เล่นเป็นแต่โอดินสินะ
เล่นแต่มูลเดิมไอ้เหี้ย เบสเอาปืนไป
หนูก็มีหนูไม่ได้ตายทำไมพี่ต้องแช่ง
เอาเหรอ
ใครใครไม่มี
อ้าวนึกว่าตาย
โห
พี่ก็คิดว่าเบสตาย
โคตรหมิ่นเฮ้ย
โวย
ใช่ครับเวอร์
โอ้เชี่ย
What the fuck ชุบแล้ววอ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เอฟที
อืม
มันบอกว่าใครจะกินวะ
อยู่ซ้ำ เดินผีแน่เลย มี มาริดเดิน
โอ้ shit
คันทรีอยากให้คันท
อะ
บาย
รี
ทำไมไม่วอลมิดวะกูก็ไม่เข้าใจ
บาย
ไม่จบ
โอ๊ย
โอ้โหไอ้เหี้ยน่าจะใกล้แล้วแหละ
ข้างบนโดดมาแล้ว
อ่าถ้าหลักกูไปแล้วนี่
เฮ้ย ปืนอะไรเนี่ย
น่าเจอ
แตก
แฟดแล้วมึงก็ไม่มาโอ้
เทปเลยเบ็ด สภาพนี้ละ
เราแบบลอง แกล้งๆพยายาม พยายามได้เท่านี้
มิดเดิน
เฮ้ย ทะลุสโมกคุยเหอะ
เข้าเข้า
กูตายเลยทะลุสโมกมาร์เก็ต มาร์เก็ตมาร์เก็ตมาร์เก็ต
ถ่ายไปแล้วเรียบร้อย
เมนวันเมนไซเฟอร์เมน แกตเมน
อุ้ย
ส่ง
แบ็กไซด์ โคตร โคตรโหด
โอเมนครับ
อุ้ยอุ้ยคม
เออ
มาจากเมน
เนี่ยเดี๋ยว
ระวังข้างใต้ เช็คกันด้วยอยู่
ปีใหม่เดี๋ยวกูก็ต้องไปทำเซิร์ฟ
เฮ้ยขา อี
ไป set up เซิร์ฟเพราะว่า
โอเ
โอ้ยฉีกเปล่า
เขาบอกว่า
ค
มันมีมิดเดิน
มิดจริง เม็ด
เจ็ดซ้าย อุ้ย เอาเหลืองนะ
เอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เออ
เอาเหลืองนะ
เอาให้เอาให้
สไปเฮียสไปเฮีย
จะไปไหนต่อ
สไปอยู่นี่ครับเฮีย
โอ้อยู่โน่นอยู่โน่น
เออเอาเลย
จะ
อยู่หน้าสไปเลยหน้าสไป
อืม
สวยครับพี่จังหวะนี้ครับ
ตัวมันอยู่
เพิ่มมาเยอะปะ
ผมเดินแล้วครับผมล่าครับอุ้ยแล้วมีแท็บครับผมโดนครับทุกคน
แต่ว่าอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่มิดแน่เลย
ให้อยู่มั้ง
อายมาสี่คน
ใช่เหรอ นี่
ใส่ทีมชนะกูต้องหัวบวมๆหน่อยมั้ง
นี่ไงคู่กูเจ็บ
เข้าให้อย่างเดียวตอนเนี้ย
ชนะขาดจัดตอนนี้
เรียบร้อย12 14
ฮะ สักพักโดนแล้วก็ ลบเกมเลย
เอ้ยแล้วยิงมัน
Mid push.
เออ
Watch flank.
ยิงไหน
แฟงนะแฟง นะ
Flank cyber.
อืม
ไปเล่นซีที
Market, market, market. Side. One more side, one more side.
ไม่เขา จะเอาอะไร
อีกตัว
มีอันติมีอันติอันติ
ตำรวจ โดนแน่ อ้าว
เอ้า
โอ้โห โดนกัดเฉยเลยอะไรวะ
โอ้ เป้ากูอยู่ไหนเนี่ยวันเมนวันซีที What the heck
ฝากกดด้วย
อ๋อ
นี่ที แปลกๆอะ
134สกาย พี่ตูน โอ้ยเย็นที
โอ้นูบเลน่า
ในซ้ายมีเหรอ
สองตัวได้เวลาเลย
อืม
ไปอันติตัวท้ายแล้ว
เดี๋ยว
ดูได้
โอ้โห
อ่าสนุก
เสียใจ
สนุกแบบว่าท้าทายอ่ะท้าทายตัวเองแบบจัดแล้ว
อ้าว
<laughs> อะไร ทำไม อย่าแฟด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 
อุ้ยความอยากรู้อยากเห็น ดรอปได้มึง ฮัลโหล
อ๋อ
โห
ไอ
เครียดเลย กลับมา
กูดอกไว้มึงกูก็ยังมีตังค์เล่นตาหน้าโอ้
อ้าว
อ่าอ่า
โอ
เฮ้ยเหม็นกลิ่นค้นจน
อย่าให้เห็นว่าซื้อก่อนเล็กนะตาหน้า
เฮ้ย ถ้าตอนนี้แพ้ก็
<laughs> โห โอ้ไอ้เหี้ย โอ้โห
โอ้
คมกริบ
เล็งมาแต่ไกลเลยให้เม็ดเดียว
เออ
โอ้ยเหม่ออะไรกูวะเนี่ย80
หนูก็มึง
จะกูทำไง สวัสดีจ้าแฟรงค์ โทษค่ะปิดไปแล้ว
เจ็บเลย
เปลี่ยนทางจริงเหรอ
ตังค์น้อย
ปริญญาหรือเปล่า
หน้าหนูดิพี่
มันเป็นช่วงส่งมอบงานนะแบบ
อย่า
อย่าลกอย่าลก
ช่วงสุด
เอามันดิเอามันเอามันตัวเดียวเอง
เอาอะไรล่ะเดี๋ยว
ได้แล้วได้แล้ว
มันมาเอาหนู
เออ
เอามันดิจะหนีแต่ไม่มีทางหนีแล้ว
หนีดิหนีได้เดินไปเรื่อยๆไง
มึงได้ยัง
<laughs>
เออใช่
สโมกแลมอยู่อุ้ยอยู่ขวา เสียงเท้าเหมือนเจ็ตเลย อ๋ออีเหี้ยเรียนเหรอ
เจสมีรูนบอร์ดด้วยเหรอ
มั่ว
กูตายโอ้ย
ไม่ชิบหาย
กูยังไม่ทันได้เดินเข้าไซต์เลยสัตว์
<laughs>
แต่ตอนนี้ชีวิตกูติดด็อกเตอร์
มึงดูกูตายตรงนี้ตลอด กูเดินไปไม่ถึง
มัน
โมบายได้ อุ้ย52
ตัวนี้หมดเลย
โห
โอ้ my god
อยู่นี่
นี่
ขอดึงขอดึง
รอมันเช็คก็ได้
คมโห
สวย
โอเคมีปืน
ฉัน แค่ผู้ติดตาม ทำอะไรกันเลยกูแค่ผู้ติดตาม อยู่ไหนบ้างเนี่ยไอ้สัตว์
ดู ดูมุมมึงดีกว่าตลกดีว่ะ
หาดิ ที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 
ทีเดียวนึง
ทีเดียว
เออทีทีตัวหนึ่งเจ็ด
เฮ้ยมึงปักอันตีไป เออ
หัวทอง
ทีทีล่าสุด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
heaven heaven heaven
ทาวเวอร์ทาวเวอร์
มันต้องทำลายผู้ติดตาม ตัว มันมาถึงแล้วหรือเปล่า
30 seconds left.
มันมาถึงแล้วจริงด้วย
โอ้
โอ้ยโอ้
โอ
หัวใจกูแล้วทำร้ายกูทำไมนี่คนที่มึงต้องฆ่า
้
โอ้ย กูแค่ผ่านมาทางนี้
เออ
อืม
เอามาสวยโหข้างหลังวะข้างหลัง
One enemy
โอ้ยอีกตัว
โอ้
เออ
สวย โอ้
ไม่ไหวแล้วกูเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่นะแต่ AWS มึงก็ต้องมาตั้งเองป่ะ
เป็นอะไร
มันก็โทกวิสิเดตไม่จบ
แต่มันเล่นดีอ่ะมัน
ใช่
what the fuck
เป็นกูนี่แหละที่โฟกัสกับบทสนทนาฝั่งนู้น <laughs> กูไม่เข้าใจตัวเอง
หยุดเผือก
Last player standing.
โห 647ว่ะ
Spike down A.
อืม
เอ็นที
โอ้
เออ
เนี่ยเล่นไม่ได้เลยว่ะ
เออเอองั้นกูไปละกูไปเข้าที่นู้นก่อนเที่ยงงไปหมดแล้วอะไรก็ไม่รู้
เอ็นทีเอ็นที แล้วไอ้เจ็ดน่าจะ
พี่กินวางอะไรกันหลังไว้สักอย่างหนึ่งได้ไหม
พี่วางกันตลอดน้องแต่มันมาฆ่า
วางไม่ใช่
อ๋อ
เล่นสโมกก่อนเขาไม่ได้อยู่กับเธอนะ โอ้ยเจตายเว้ย
เอลโบหนึ่งตัวเซตกันดีๆอะเล่นเวลาได้อยู่แล้วอะ
เอลโบ เล่นเวลาเลยเล่นเวลาเลย วางไปนี่วางไปนี่
เอาโทษโทษ
อ่ะ มันวางไปยิงมันเลย
ไปช่วยอูก้าข้างบนรู้สึกอูก้าน่าจะ
พอกแล้ว พอกเลยพอกเลย
กด
ต่อย
ลูกนึง
กดไปแล้วเหลือลูกเดียว
มีแฟลชมีอะไรใช้ไปให้หมด
มีตรงนี้หนึ่งแล้วก็ใกล้ๆระเบิดเนี่ย
มันพูดแล้วนะ
จีจี
สวย
โอ้เล่นติ๋มจัดเลยติ๋มจัดเลย
โอ้เหลือคนเดียวโคตรบ่อยเลย
โอ
น่ากลัวชิบหาย
้ แล้วทำไมเธอไม่คัดให้ได้เยอะกว่านี้
โอ้เขายิงลาวละสามตัวเขาจะอ้วกเกิน
โอ้บ๊อบมึงเห็นแต่ละฉากที่กูโดนแล้วมึงแบบ what the fuck อะ กูอยู่หลังสโมกแท้ๆกูยังตายเลย
ผมไปกินข้าวแล้ว
ไม่แปลก
ไม่
ไอ้เหี้ย
ใคร ร้องไห้วะ ใครมัน
เจอกันครับเจอกัน
บีท
มันกิน
ครับ
แล้ว
ข้าวทั้งน้ำตา
อะไร